อ่า นี่เมื่อคืนเรานอน ที่นี่นะ ฮอปปิน บุรีรัมย์ ก็มาตรฐานก็ไม่ต้องพูดถึงหรอก ดีอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้รีวิวห้อง อ่า ตอนนี้ เรากำลังจะไป สนามช้างบุรีรัมย์นะ สนามฟุตบอล ไปขอถ่ายรูปซะหน่อย มาแล้ว <laughs> แต่เมื่อคืนนี้นี่สวยมากนะ วงเวียนอะ วงเวียนสวยมาก เขาเรียกอะไรนะ อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง อืม โอ้โห สงสัยวันนี้มีรถแข่ง <laughs> มีแข่งรถ <laughs> มีรถแข่ง มันมีอยู่แล้วรถแข่ง อ่า ตรงนี้ก็ เขาให้มาถ่ายได้แค่ป้ายนะ เขาไม่ไม่ให้เข้าไปข้างใน คิดว่าคาดว่าถ้าจะเข้าไปข้างในต้องติดต่อ เจ้าหน้าที่ไว้ก่อนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงหน้าสนามบอล โอเค ไป อันนี้ก็มาถ่ายข้างหน้านะ ก็ถ้าถ้าใครอยากเข้ามาถ่ายนะ ก็เอามอไซค์เข้ามาได้ก็ขออนุญาตลุงรอพอตรงนู้นเขาก่อน เป็นการดีที่สุด โอเค ไป ตอนนี้เรามาถึง ปราสาทเขาพนมรุ้ง แต่ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ แล้ว ตรงนี้จอดฟรี แล้วจะมีทางขึ้นไปข้างบนนู้นอีก ไปจอดหลังปราสาทนะครับ เสียค่า จอดรถด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไป ทางหน้าปราสาทนะครับ ประมาณ เขาบอกว่าประมาณ หกร้อยเมตร เราก็ต้องไปจ่าย เงินก่อนข้างบน นี่นี่อันนี้พระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อนี่ไง
ตีห้า แล้วก็มีพระอาทิตย์ตก
เมษาเนี่ยสามถึงห้าเมษาแต่ก็ต้องลุ้นอีกนะไอ้สามถึงห้าเมษาจะวันไหนถูกไหมหรือว่าทุกวัน
ทุกประมาณทุกวันแต่แกเรียกอะไรนะ จะมีเมฆไหม <laughs> แล้วก็ค่าเข้า
อืม
ยี่สิบบาทเฉพาะ อุทยาน ประวัติศาสตร์พนมรุ้ง แล้วก็ถ้าเป็นควบควบกับปราสาทเมืองต่ำด้วยก็สามสิบบาท ไป ตอนนี้ก็ร้อนละ
พี่โอนไปแล้วนะ พี่โอนไปพี่โอนไปหมดแล้ว
โอเค
อันนี้ซื้อซื้อเผื่อได้ไปอันนั้นด้วยนะภาษามือสับ ไปถึงนู่นแล้วก็รีบไปยื่นเลย
โอ้โห ชันมาก
ไหนน้อง
โอ้โหตรงนี้ ขั้นบันไดสูงมาก <laughs> เอาจริงๆนะ อืมรู้สึกอยากมานานมากเลยนะ ใช่
อีสานน้องโน้น โน้นถ่ายถ่าย
สุดยอด
ถ่ายถ่าย
เห็นไหมเอาไปอ่าให้เห็นข้างหลัง
อันนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะเขาบอกว่าถ้ามา ตรงเนี้ยให้เดินผ่านตรงนี้ไปเลยเพราะว่า
เดินผ่านตรงกลางใช่ไหม
ใช่เดินผ่านตรงกลางไปเลยอย่าไปต้องเดินริม เหมือนเขาแบบ เป็น เป็นลาน ทำพิธีอะ แบบแห่ขบวนอะ เขาบอกว่าจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์หน่อย แล้วก็จะได้เป็นความอะไรสิริมงคล
พี่ขอกินได้ไหม
อันนี้เดินไปเลย แล้วก็ เขาบอกมาที่นี่ก็สำรวมสำรวมให้สุดๆเดินข้างหน้าก็โอเคนะก็ไม่ได้ไกลมากนะ แต่ต้องมีหมวกหน่อย <laughs>
แล้วก็ หน้าแต่ละองค์ก็มีความหมาย
โอ้ อันนี้ก็ ลายกีบบัวลายมงคล ที่อยู่กลางลานเลย เราเดินเข้าไปข้างในดีกว่า เพื่อหลบแดดด้วย <laughs> รู้ได้ไง
นี่ไง
ไหน
นี่ไงมันรู้ว่า
โอ้ นี่ไง อันนี้เราเจองู ตรงข้างหน้า นี่ สาบัว มาต้อนรับ นี่ก็ลายกลีบบัว อยู่ตรงหน้าประตู เขาจะมีทับหลังนะตรงไหนไม่รู้อะ ใช่ตรงนี้ไหม ผมไม่รู้นะว่าทับหลังตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็นี่นะครับ เขาบอกว่าคานประตูนี่ ห้ามเหยียบนะ ให้ข้ามไปเลย ห้ามนั่ง โอ้โห สุดยอด อันนี้เป็นโถง ในตัวปราสาท เมื่อก่อนน่าจะงดงามน่าดูเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ โดนฝนโดนลมโดน แดด กัดกร่อนหินไปหมดแล้ว น่าจะงดงามน่าดูเลยแบบ
สภาพก่อน
ไอ้บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามันคือ
ก่อนน่าจะมีประตูมีหน้าต่างแบบนี้
หน้าต่างไม่มีอยู่แล้ว หน้าต่างไม่มีอยู่แล้ว
เป็นแบบนี้อยู่แล้วเลย
ใช่
ตั้งแต่สมัยก่อน
ใช่ แต่แปลกเนี่ยเห็นไหมเขาเอาหินขึ้นไปเรียงอย่างเงี้ย
ใช่ครับนี่
แต่ทุกอย่างเป็นหินทรายหมด อ๋อตรงนี้ไม่มีบันไดห้ามเข้า อันนี้ก็ห้ามเข้า นี่อันนี้เขาก็ใช้แผ่นเหล็ก ดันหลังคาไว้เพราะว่าไม่ให้ ถล่ม เพราะว่าก็ ตัวปราสาทก็ อายุเยอะอายุมากแล้วเหมือนกัน บันไดนี่ก็จะมีลวดลายด้วยนะเนี่ย เราก็เดินมาถึง ประตูบานสุดท้าย บานที่สิบห้า และทางหลังปราสาทก็จะมีห้องน้ำ อีกที่หนึ่งนะ ติดกับลานจอดรถ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากตัวปราสาทนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะได้ไป ปราสาทเมืองต่ำหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก แนะนำว่า ให้เอาร่มหรือหมวกมาด้วยนะครับ <laughs> ช่วยได้เยอะ แล้วก็ เอาน้ำขึ้นมากินด้วย อันนี้คือวัดเขาพระอังคารธาตุนะครับ อันนี้ อันนี้ผม อยากมามากที่สุดเลย ก็วันนี้ได้มาแล้วก็โอเคแล้ว ลมเย็นมาก วันนี้ลมอากาศดี ลมเย็นสุดๆ ก่อนอื่นที่เราจะมา เดินสำรวจกันก็เมื่อกี้ก็เข้าไป ก็เข้าไปไหว้พระพุทธรูป ข้างในก่อนนะครับ ตามความเชื่อนะครับ เขาบอกว่าเขาลูกนี้ มีบารมีของครุฑที่จำศีลอยู่ประมาณพันปีนะครับ แล้วก็ มาขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้นะที่นี่ ตั้งอยู่บน ภูเขาอังคาร อ๋อ เขตบ้านเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งที่น่าสนใจวัดนี้ได้แก่ใบเสมาที่ปักอยู่รอบๆ ร่องรอยที่เหลืออยู่บางส่วนแสดงให้เห็นถึงการนับถือพระพุทธศาสนา ของชุมชนโบราณในบริเวณนี้ สันนิษฐานว่า น่าจะมีอายุราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ โอ้โห เนี่ย อันเนี้ยที่จะชัดเนี่ย อันเนี้ยต่อเติมใหม่
อืม
แต่เนี่ยที่ลางๆแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่น่าจะ ไม่ค่อยเห็นละ เนี่ยแทบไม่เห็นเลยแต่เหมือนอักขระเป็นยันเลยอะ อ่ะเฮ้ยเราก็เดินมาจากหลัง อุโบสถ ก็เดินมาข้างหลังนี่เลย ที่จำได้นะที่ดูใน YouTube เหมือนกัน ในอุโบสถอ่ะ เคย เขาเรียกอะไรนะ พังใช่ไหมอันเนี้ยเป็นของใหม่ แล้วสร้างสร้างทับของเก่า
อืม
แล้วเขาก็จะมีขุดเข้าไปเจอซากปรักหักพังข้างในอ่ะแล้วก็จะมีพัง
ได้ทานเหรอ
พังคานธาตุ
อืม
เขาก็เลยเอาขึ้นไปไว้ข้างบน
อ๋อ
อันนี้เมื่อก่อนเขามีถ้ำนะแล้วก็ แล้วก็สร้างสร้างเนี่ยทับเขาก็แบบสร้างปิดไปเลยอ่ะ ไม่ให้ใครได้เข้าไปทั้งทั้งสิ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้ก่อนนะครับ โอ้ ที่นี่กาเยอะจริงๆนะ เยอะเยอะเยอะจริง
เป็นบริวารของ
ตามความเชื่อแล้วก็สายมูของอย่างเราก็น่าจะเป็นบริวารของ พญาครุฑ อ้าวจริงๆเมื่อกี้ยังไม่ร้องเลย เนี่ย
ปกติเราอีกามันจะไม่มาให้เราเห็นตัวด้วยนะเขาเคยว่านะ
จะไม่มายุ่งวุ่นวายเลย
ใช่จะไม่มาอยู่ใกล้คนด้วย
เนี่ย
ไม่รู้แต่นี้ว่า
นั่นน่ะ แล้วเขาบอกว่า ลมแบบเนี้ย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ ว่าเรามา โอ้ยดูดิ
โอ้ยเราไม่เคยเห็นอีกาบินใกล้ขนาดนี้ อีกา
แล้วก็วัดนี้ก็ตั้งอยู่บนภูเขาไฟ ที่ดับแล้ว โอเค วัดนี้ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละ อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเยอะ
อืมไม่รู้เรื่องเยอะกว่าแต่ก็สามารถมา มาเที่ยวได้ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้ว จะไปเก็บตาอุทยานอีกหนึ่งที่คืออุทยานแห่งชาติตาพระยา ตอนนี้มาถึงอุทยานตาพระยาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาตาอุทยานตาสุดท้ายของทริป ถอนเท้ามาครับ หน้าไหนเอ่ย
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่ ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้ว ก็ทริปนี้คงหมดเพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากเอาไว้ทริปหน้าแล้วกัน ถ้า <laughs> ไม่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ ขอพักยาวๆอีกสักนิดนึง ไว้ติดตามทริปหน้านะ ไม่รู้ว่าจะกี่คัน ไปบ๊ายบาย <laughs> เฮ้